นะครับ
ค่ะ
รถไฟฟ้า ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มมีทิศทางที่ดีชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าทางกรมสรรพสามิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะมีการเสนอมีการปรับลด ปรับภาษี
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าเหลือ 0% ภายในปีหน้า
ดีงาม
พอเหลือ 0% มันก็เป็นแรงจูงใจหนึ่งแรงจูงใจให้กับผู้ผลิต และแรงจูงใจให้กับผู้ซื้อด้วย
ค่ะ
นะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยคุณลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับพูดถึงแผนงานของกรม ด้านภาษีรถยนต์บอกว่ามีแนวคิดการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ทั้งระบบเพื่อสนับสนุนให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ในประเทศ โดยจะต้องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าที่จะพัฒนาและใช้รถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวในประเทศอย่างไรนะครับคือตอนนี้เรื่องนี้เขามีคณะกรรมการ พิจารณาเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าทั้งระบบหรือว่าซุปเปอร์บอร์ดเป็นผู้ดูแล แล้วเรื่องของโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันเก็บ 8% อยู่
อืม
ก็ยังสูงอยู่แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ก็จะเก็บในอัตรา 2% และในวันที่ 1 มกราคมคือตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึง 31 ธันวาคมปี 65 นะจะจัดเก็บในอัตรา 0% เพื่อที่จะต้องการให้มีการผลักดันการใช้รถไฟฟ้าอย่างแพร่หลายนะครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่รัฐเนี่ยจะนำเรื่องแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วเขาก็จะดูเรื่องของ
ค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับนอกเหนือจากเรื่องมาตรการทางภาษีแล้วเนี่ยนะก็จะดูเรื่องของการส่งเสริมเรื่อง ใครที่จะไปทำไอ้แท่นชาร์จไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มันทั่วถึงมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีแล้วนะน่าจะ เร่ง speed การใช้รถไฟฟ้าได้เร็วมากขึ้นแล้วนะครับ
ดีค่ะดีค่ะราคาอย่าให้แรงมากนะคะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าแรงมากคนก็ไม่มาใช้อ่ะ
ฮะ
นะคะ
เขาก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละใช้มาตรการทางภาษีเพื่อที่จะจูงใจให้ผู้ผลิตในการหรือแม้แต่เรื่องของการมาตรการทางด้านราคาเนี่ยนะเพราะรัฐบาลก็เคยใช้วิธีการแบบนี้ในหลายๆผลิตภัณฑ์เช่นน้ำมันใช่ไหมน้ำมันไร้สารช่วงแรกๆเนี่ยก็ถูกๆ ถูกไหม
ค่ะ
คนก็เลิกใช้ไอ้น้ำมันที่มันมีสารตะกั่วมาใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะดูเรื่องโควิดกัน